สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มานั่งอยู่ในไร่มันสำปะหลังครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรครับว่ามีเคล็ดลับในการทำให้มันสำปะหลังอายุเพียง3 เดือนดกใหญ่ยาวแบบนี้ได้อย่างไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลย
ดิฉันอรทัยภูยาทิพย์ค่ะ
พี่อรทัยเนาะ
จ้า
ตรงนี้อยู่เขตบ้านอะไรฮะ
บ้านห้วยเม็กค่ะ บ้านห้วยเม็ก ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธิ์ค่ะ
นะครับจังหวัดกาฬสินธิ์ของพี่ทั้งหมดกี่ไร่
3 ไร่ครึ่งค่ะ
3 ไร่ครึ่งพันธุ์อะไรครับ
จ้ะ เกษตรศาสตร์ กะหนองบง กับห้วยบงนะห
ห้วยบง้
วยบง
เกษตรศาสตร์ห้วยบงผสมกัน
จ้ะจ้ะ
ตอนนี้อายุมันกี่เดือนละ
3 เดือนกับอีก10 วันค่ะ
3 เดือนอีก10 วันเอง
จ้า
3 เดือนเองนะ
จ้า
แล้วมีฝนตลอดไหม
เจอแล้งตลอดค่ะเพิ่งจะเจอฝน
เจอแรงตลอด
จ้ะ
ฝนเพิ่งตกวันสองวันนี้เอง
เพิ่งจะตกวันสองวันนี้เองค่ะ
<laughs> นะที่เรานั่งเนี่ยดินก็เปียกๆแฉะๆนะฮะเพิ่งตกใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
และแน่นอนครับเคล็ดลับที่ทำให้มันสำปะหลังของพี่เนี่ย3 เดือนกับอีกประมาณ10 วันเนี่ยดกใหญ่ยาวแบบนี้คืออะไรฮะ
ใช้4 tree ค่ะ 4 tree ใช้ฉีดพ่นทุก10 วันช่วงแรกๆช่วงเดือน2 เดือน หลังจาก2 เดือนครึ่งก็เอา แบ็คมาลงฉีดค่ะมาลงพ่นผสมกันกับตัวเนี้ย
ตัวนี้เลย
จ้ะ
นะครับระเบิดหัวระเบิดหัว
ระเบิดหัว
นะครับ
จ้ะ
การที่เอาผลิตภัณฑ์ 4T กับแบ็คมาใช้ในส่วนของไร่มันสำปะหลังเราเนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างจากที่เราไม่เคยใช้มีอะไรบ้าง
ก็เขียวดีค่ะ
เขียวดี
จ้ะ แล้วก็เห็นหัวด้วยเห็นไอ้หัวมันด้วย
เห็นหัวมันด้วย
จ้ะจ้ะประทับใจ
นะครับ มันเร็วกว่าที่เราเคยปลูกไหม
จ้ะ เร็วค่ะ
เร็วกว่า
จ้ะ
นะครับ แต่ก่อนหน้านั้น ไอ้3 ไร่ครึ่งของเราเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้รู้จัก 4T อะมิโนแบ็กนะครับใช้ปุ๋ยทั่วไปเนาะ
ค่ะ ใช้ปุ๋ยทั่วไปปุ๋ยเคมี
ต้นทุนเป็นไงตอนนั้น
ต้นทุนก็เยอะหน่อยจะไร่ละ2 ถุง
โอ้ไร่ละ2 ถุงเลยเหรอ
จ้ะ
นะครับแล้วปุ๋ยแพงด้วยนะช่วงนี้
ปุ๋ยแพง ตอนนั้นก็มันก็ไม่แพงแต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
แพงใช่ไหม
แพงค่ะ
<laughs> ตอนนั้นผลผลิตเป็นไง
ไร่ละ3 ตันค่ะ
ไร่ละ3 ตันนี่เหรอโอ้โหนะฮะแล้วใช้ปุ๋ยต้อง2
จ้ะ ไร่ละ3 ตัน
ลูกนะ
2 ลูก
โอเคอ่ะแล้วคิดว่าเอา 4T กับแบ็กมาใช้เนี่ยต้นทุนเป็นไงฮะ
ต้นทุนก็ลดลงค่ะ
ลดลง
จ้ะ แต่เราขยันหน่อย
ขยันฉีดใช่ไหม
จ้ะขยันหน่อย
แล้วผลผลิตคิดว่าจะเพิ่มไหม
น่าจะเพิ่มกับเห็นหัวขนาดนี้ละ
3 เดือนเองเนาะ
จ้ะ
ต้องไปอีกต้องหลายเดือน
เห็นหัวรอบเลยน่าจะเพิ่ม
ครับ
จ้ะ
เอาใจช่วยครับ
จ้ะ
ขอให้พี่อรทัยมีผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ความประทับใจมาแล้ว3 เดือน
มาแล้วจ้ะ
นะครับเศษๆมันมาขนาดนี้แล้วนะครับถือว่าประทับใจครับเบื้องต้นนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่อรทัยครับที่เปิดไร่มันสำปะหลังให้เราขุด
จ้ะ
นะครับมาดูกันนะครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมถามสุดท้ายเลย 4T เนี่ยนะครับตัดสินใจซื้อดูจากไหน
YouTube ค่ะ
ดู YouTube
เห็นอาจารย์โฆษณาด้วยเห็นอาจารย์ตัวอาจารย์ด้วย
อ๋อเห็นผม ใช่ไหม
<laughs> จ้าเห็นค่ะ
วันนี้เจอตัวจริง
เดี๋ยวนี้เจอตัวจริงจ้ะเจอจริงของจริง
มายืนยันครับว่าเรามาดูของจริงได้จริงผลลัพธ์จริงครับขอให้พี่อรทัยได้ผลผลิตนะครับเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนแบบนี้ครับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับแน่นอนครับฤดูกาลนี้ต้องมาดูมันสำปะหลังครับ แปลงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงครับบอกได้เลยว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้นะครับที่เธอบอกว่ามันดีกว่าปีก่อนๆเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลย
ชื่ออ้อมค่ะ อยู่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทค่ะ
คุณอ้อมนะ
ค่ะ
แปลงมันกี่ไร่
ประมาณ15ไร่ค่ะ
15 ไร่พันธุ์อะไรบ้างครับ
มันมีแขกดำนะคะ แล้วก็80นะคะ แล้วก็มีแส้ม้าบางผสมบางส่วน
ผสมกัน
ใช่ใช่ค่ะ <coughs> ค่ะ
คละกันมานะ แต่ที่เราขุดดูนี้พันธุ์อะไรฮะ
อันนี้เป็น80ค่ะ
อายุ
อายุ3เดือน
3 เดือนแล้วครับท่านผู้ชมนะไม่ได้เยอะเลย3 เดือนจะมาน้องๆแขนแล้วนะ
ค่ะ3เดือน
และแน่นอนนะครับคุณอ้อมใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ทุกตัวเลย
ใช่ค่ะ ใช่
4T
4T ค่ะ
โฟซอย
ค่ะ
และอะมิโนแบ็ก
ค่ะ
ฉีดทั้ง3ตัวเลยเนาะ
ค่ะ
รายละเอียดการฉีดเราคงไม่ได้ถามนะเดี๋ยวเราจะถามเลยว่า
ค่ะ
ปีนี้มันสำปะหลังเราเปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆที่เราเคยปลูกอย่างไรบ้าง
ความแข็งแรงของต้นนะคะ แล้วก็ของใบ แล้วก็ หัว ซึ่งปกติ3เดือนนะคะ หัวมันจะไม่ได้ขนาดนี้เลย สังเกตมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว นี่คือปีนี้คือ ถือว่าดีที่สุดเลย พูดตรงๆนะคะ ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ดินค่ะ ดินดีขึ้นจากที่มีปัญหาเรื่องดินทราย ดินแข็ง แต่ปีนี้ดินดีขึ้น ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ที่ดินดีขึ้นเพราะใช้ตัวไหนครับ
ใช้โฟซอยค่ะ โฟซอยค่ะ
เอาโฟซอยมาช่วย
ใช่ค่ะ โฟซอย
นะครับ ที่บอกว่ามันสำปะหลังเนี่ยต้นกับใบมันดีขึ้น ใบมันเป็นยังไงฮะ
ใบจะเขียวขึ้นหนาขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็มันเงาลื่นนะคะ เนี่ยดูใบได้ คือใบมันนะคะ แล้วก็ถี่ความถี่ของตาซึ่งถี่มากขึ้น
ครับ
มากขึ้นจริงๆค่ะ
ก็คือตาเขาจะถี่กว่าเดิม
ใช่ค่ะ ใช่
นะ
ค่ะ
บ่งบอกถึงความสมบูรณ์การเจริญเติบโตที่เรียกว่า เขาเรียกว่าสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมเลย
ค่ะ
เราเห็นหัวมันสำปะหลัง3 เดือนมาแบบเนี้ยนะครับดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ แบบรู้สึกแบบมาทุกครั้งแล้วรู้สึกมีความสุขกับมันที่เห็นมามีแปลงเห็นมันเขียวๆแบบเขียวมาก เขียวจนแบบคนส่วนข้างๆถามว่าใช้อะไร
นะครับ ก็เราเป็นเจ้าของเราก็ภูมิใจเนาะ
ค่ะ
คิดว่ากี่เดือนขุดครับแปลงนี้
แปลงนี้8 เดือนก็อีก5 เดือนขุดค่ะอีก5 เดือน
5 เดือนขุด แต่ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ผลผลิตมาแน่นอน
ค่ะ
คุณอ้อมใส่ปุ๋ยหรือยังครับ
ยังไม่เคยใส่เลยค่ะ
ยังไม่เคยใส่เลยนะครับอ้าวยุคนี้เขาเรียกว่าต้องลดการใช้ปุ๋ยนิดนึง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยแพงไหม
แพงมาก
แพงมากเลยเนาะ
เริ่มแรกที่ทำปีแรกลูกยูเรียลูกละ550ตอนนี้ยูเรียลูกละประมาณ1,500ถึง2,000 บาทช่วงราคา
อ้าวนะครับ
ต่างกันมาก
ถ้าอยากลดต้นทุนเหมือนคุณอ้อมครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีๆแบบนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ 4T ช่วยได้แน่นอนครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอ้อมครับที่แชร์ประสบการณ์นะครับในส่วนของแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ให้กับพวกเราได้ชมกันครับ สุดยอดจริงๆครับ ดีใจกับคุณอ้อมด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ